สิ่งที่ทำให้คุณต้องการมีกระเป๋า iPhone นี้ Apple ร่วมมือกับ ISSEY MIYAKE แบรนด์แฟชั่นญี่ปุ่น ชื่อดังเพื่อเปิดตัว iPhone Pocket กระเป๋าใส่มือถือที่ถักทอด้วยผ้าและดีไซน์ที่สุดแสนอัศจรรย์ กระเป๋า iPhone Pocket นี้ไม่ใช่แค่กระเป๋าธรรมดาแต่เป็นงานศิลปะที่รวมความเรียบหรูจาก Apple กับดีไซน์มินิมอลจาก ISSEY MIYAKE มาเป็น iPhone Pocket ชิ้นน่าสะสมสำหรับแฟนๆ Apple ทุกคน กระเป๋านี้ได้รับแรงบันดาลใจจากผืนผ้าทั้งในเรื่องของวัสดุและดีไซน์ทำให้มีความประณีตและเป็นเอกลักษณ์พร้อมกับขนาดที่เหมาะสมกับ iPhone ทุกรุ่น และยังมีความยืดหยุ่นอีกด้วย คุณสามารถใส่อุปกรณ์พกพาอื่นๆ ลงไปในกระเป๋าได้อย่างสะดวกสบาย แต่ที่น่าตื่นเต้นกว่านั้น คือกระเป๋านี้ได้รับการออกแบบให้โอบล้อม iPhone อย่างมิดชิดแต่ยังมีมุมมองที่ชัดเจนไปยังหน้าจอมือถือ และคุณสามารถใช้งานได้อย่างอิสระควบคุมได้ทั้งในมือติดกับกระเป๋าหรือสะพายบนร่างกาย และนี่คือสิ่งที่ทำให้มันเป็นที่ต้องการ กระเป๋านี้มีหลากหลายสีสัน แต่ละสีก็ได้รับการคัดสรรอย่างละเอียด เพื่อให้เข้ากับ iPhone ทุกสีรุ่นสายสั้นมี 8 สีสวยงามรวมถึงสีเหลืองมะนาวส้มแมนดาริน ม่วงชมพูและอื่นๆ พร้อมราคา 229.95 ดอลลาร์สหรัฐ รุ่นสายยาวก็มี 3 สีด้วยราคา 149.95 ดอลลาร์สหรัฐ แต่ที่น่าเสียดายกระเป๋า iPhone Pocket นี้จะวางจำหน่ายในบางประเทศเท่านั้น อาทิฝรั่งเศสจีน และสหรัฐอเมริกา แฟนๆ Apple ทั่วโลก คุณพร้อมหรือยัง กระเป๋า iPhone Pocket นี้เป็นผลงานที่สะท้อนความร่วมมือระหว่างเทคโนโลยี และแฟชั่นอย่างลงตัวหากคุณหลงใหลในงานฝีมือและดีไซน์ของ ISSEY MIYAKE อย่าพลาด จับจองได้ตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายน เตรียมตัวเต็มที่เพื่อเป็นเจ้าของ iPhone Pocket ชิ้นนี้กันเถอะ